คลิปนี้ก็มาจากคำถามที่เพื่อนๆถามนกมาทาง inbox นะคะว่า แคคตัสมีดอกสามารถเปลี่ยนดินหรือว่าขยับไซส์กระถางได้ไหม แล้วถ้าเปลี่ยนควรจะทำยังไงนะคะ ในขณะที่แคคตัสดอกกำลังบานหรือว่ากำลังติดตุ่มดอกนะคะ วันนี้นกก็จะมาขอแชร์จากประสบการณ์ของนกเองค่ะ ส่วนตัวนกคิดว่าสามารถทำได้นะคะ เพราะว่าในขณะที่ ตุ่มดอกหรือว่าดอกกำลังบาน แคคตัสยังสามารถใช้น้ำที่สะสมอยู่ในลำต้นได้นะคะ แต่ก็จะมีเทคนิคหรือว่าวิธีการเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งค่ะ เทคนิคที่ว่าก็คือเราจะไม่เอาดินออกให้หมดนะคะ ให้ดินเนี่ยติดอยู่ที่รากบ้านนะคะ ให้ดินเก่ายังเหลือ พยายามกระทบกระเทือนรากของเขาเนี่ยให้น้อยมากที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าโดนรากเนี่ยอาจจะทำให้แคคตัสเนี่ยมัวแต่ไป รักษาบาดแผลของตัวเองนะคะ แล้วก็จะทำให้ดอกเนี่ยบานไม่สุดหรือว่าไม่บานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ กระถางนี้นกรดน้ำไว้แล้วตั้งแต่เมื่อ สามสี่ วันที่แล้วค่ะ เราสามารถที่จะถอดกระถางออกได้เลยนะคะ แคคตัสต้นนี้ค่อนข้างเต็มกระถางแล้วค่ะ บีบกระถางเบาๆนะคะ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยค่ะ ค่อยๆเขี่ยชั้นที่เป็นวัสดุรองก้นกระถางออกนะคะ นี่นะคะ เราจะไม่ตัดแต่งรากค่ะ นกก็จะเอากาบมะพร้าวสับออกให้หมดนะคะ ต้นนี้เป็นไม้ชำหน่อนะคะ จะเห็นได้ว่ารากค่อนข้างน้อยค่ะ เอาส่วนของชั้นหินที่อยู่ด้านบนออกด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้เติมดินใหม่เข้าไปนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ จะไม่ตัดแต่งรากนะคะ จากนั้นเตรียมกระถางมาค่ะ กระถางไม่ควรจะเป็นใบที่โตเกินไปค่ะ วันนี้นกจะอุดก้นกระถางด้วยตาข่ายค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้หินภูเขาไฟ ถ่านดำทุบ หรือว่ากาบมะพร้าวสับก็ได้นะคะ ถ้าใช้ตาข่ายก็จะใช้หินภูเขาไฟอีกชั้นหนึ่งค่ะ เพื่อให้ก้นกระถางนะคะโปร่ง น้ำไม่ขัง แล้วเวลาที่เรารดน้ำลงไปดินจะได้ไม่ไหลออกหมดค่ะ จากนั้นก็จะเป็นชั้นของดินปลูกนะคะ ดินในวันนี้เป็นดินปลูกแคคตัสค่ะ จะผสมเองหรือว่าจะซื้อสำเร็จก็ได้นะคะ จากนั้นใส่ปุ๋ยสตาร์เกิลจีค่ะ สตาร์เกิลจีช่วยกันแมลงนะคะ ส่วนปุ๋ยก็เป็นอาหารของแคคตัสนั่นเองค่ะ วางลงไปให้พอเหมาะดูว่ากำลังดีนะคะ แล้วเราก็เติมดินลงไปค่ะ เติมดินลงไปทั้งข้างล่างนะคะ แล้วก็ด้านข้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรากเขาก็จะยึดกับดินใหม่นะคะ อีกไม่นานค่ะ อันนี้เป็นวิธีการเปลี่ยนกระถางแบบ ให้กระทบกระเทือนรากน้อยที่สุดนะคะ ดินเก่าก็ยังคงใช้ติดอยู่กับรากอยู่นะคะ เราก็เติมดินใหม่ลงไปแบบนี้ แคคตัสก็จะได้สารอาหารใหม่ๆค่ะ นี่นะคะ นี่คือชั้นของดินนะคะ ถ้าเราอยากให้แคคตัสโตไวๆนะคะ แข็งแรงนะคะ ก็ต้องหมั่นเปลี่ยนดิน ทุกๆ หนึ่งถึงสอง ปีครั้งค่ะ เพราะว่าถ้าดินเนี่ยใช้เป็นปีนะคะ เขาก็จะหมดสารอาหาร จากนั้นโรยหินโรยหน้าเพื่อที่จะพยุงลำต้นค่ะ และก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เรารดน้ำลงไป ดินปลูกจะได้ไม่กระเด็นออกค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเคาะเคาะข้างกระถางได้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้ชั้นของหินเนี่ย เสมอกันแล้วก็เข้าไปอย่างสวยงามนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การดูแลแคคตัสหลังจากที่เปลี่ยนดินนะคะ เราจะยังไม่รดน้ำทันที อีกสัก สามถึงสี่ วัน ค่อยรดน้ำค่ะ ตั้งวางไว้ในที่ที่แดดรำไรก่อน อย่าเพิ่งให้โดนแดดเต็มที่นะคะ หนึ่งถึงสอง เดือน รากเดินดี เราค่อยขยับเพิ่มแดดขึ้นมาค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และชอบสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกไม้อวบน้ำและกระบองเพชรนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ เกี่ยวกับการปลูกไม้อวบน้ำและกระบองเพชรค่ะ แล้วพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ